กระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดงานมหกรรมผลิตภัณฑ์ชุมชนคืนความสุขสู่ประชาชนหวังกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้ถึงผู้ผลิตในภาคชนบท นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรโฆษกกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ามหกรรมผลิตภัณฑ์ชุมชนคืนความสุขสู่ประชาชนได้จัดขึ้นตามนโยบายของคสช.ที่ต้องการให้ประชาชนสามารถรับประโยชน์จากการที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้คัดสรรและรวบรวมผลิตภัณฑ์ชุมชนจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศจำนวนกว่า 1,013 รายการมาให้เลือกซื้อโดยตรงเช่น สินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ สินค้าเกษตรอินทรีย์ สินค้าขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เช่น ไข่เค็มไชยา ส้มโอนครชัยศรีเป็นต้น สินค้าฮาลาล สินค้าจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ สินค้าตามโครงการพระราชดำริ สินค้าแฟรนไชส์ และสินค้าชุมชนจากประเทศในแถบอาเซียนและเอเชีย ซึ่งถือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตสินค้าจากชนบทได้มีโอกาสรับรายได้โดยตรง อีกทั้งยังเป็นโอกาสให้ได้ขยายช่องทางการตลาดชุมชนของตัวเองด้วย โดยจะจัดงานในวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคม 2557 ณ ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ซึ่งถือเป็นแผนงานครั้งแรกของการจัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำหนดจัดงาน 8 ครั้ง
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นมาเป็นงานแรกนะครับต่อจากนี้เนี่ยยังมีอีกหลายงานนะฮะ เรามีโครงการที่จะจัดงานมหกรรมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยอีกรวมทั้งหมด5ครั้งในทั่วประเทศทุกภูมิภาคนะฮะเราจะจัดที่กรุงเทพ1ครั้งจัดภาคเหนือที่เชียงใหม่จัดภาคอีสานที่อุดรธานีนะครับภาคกลางที่อยุธยาแล้วก็ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชนะฮะ เราจะใช้ชื่อว่ามหกรรมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจคืนความสุขสู่ประชาชน และนอกจากนั้นก็ยังมีงานที่มุ่งเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะฮะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์โอท็อปวิสาหกิจชุมชนนะฮะก็เหมือนกับงานอันนี้คือมหกรรมผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยยังมีอีก2ครั้งนะฮะในจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับก็ในภาคกลางก็จะมีที่ชลบุรีแล้วก็ภาคใต้จะจัดที่จังหวัดตรังรวมทั้งหมด กระทรวงพาณิชย์จะจัดงานมหกรรม จับจ่ายใช้สอยสินค้าในลักษณะนี้เพื่อคืนความสุขสู่ประชาชนนะครับ จัดให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสได้พบกับผู้ผลิตผู้ขายโดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง สินค้าที่คัดสรรมาแล้วว่ามีคุณภาพและราคามีเหตุผลและเป็นธรรมนะครับ
นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ยังได้เชิญผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้า ผู้ส่งออก ห้างค้าส่ง ค้าปลีกสมัยใหม่ เข้าร่วมกิจการเจรจาจับคู่ธุรกิจ ระหว่างผู้ซื้อทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการขยายช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และยกระดับสินค้าให้เข้าสู่ช่องทางการตลาดในระดับสากล โดยโฆษกกระทรวงพาณิชย์เชื่อว่าการจัดงานดังกล่าวจะสามารถช่วยลดค่าครองชีพ และสร้างความเชื่อมั่นในภาวะเศรษฐกิจรวมทั้งกระตุ้นบรรยากาศการบริโภคประเทศให้เข้าสู่สภาวะปกติ และคาดกันว่าการจัดงานแต่ละครั้งจะทำให้มีเงินเดินสะพัดถึงครั้งละ 200 ล้านบาท หากนับรวม 8 ครั้งคาดว่าจะสร้างมูลค่าทางการค้าให้กับประเทศได้กว่า 1,600 ถึง 2,000 ล้านบาท